เขาลูกช้างครับ ที่ดินสองไร่สามงาน เสนอขายไร่ละหกล้านครับ รอบข้างไร่ละเจ็ดล้านห้า หน้าแปลงนี้ขายไร่ละสิบเอ็ดล้านครับ โฉนดครุฑแดง นี่ครับเขาลูกช้าง นี่บ้านพักคนงานเฉยๆครับ ไม่ไม่ชอบไม่ยังไงก็รื้อออกได้เลยครับ